ใครอ่อนแอก็แพ้ไป เราจะมาพิสูจน์กันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่า และบนสังเวียนครั้งนี้ใครกันที่จะเป็นผู้ชนะ และผู้แพ้จะโดนอะไร และเกมนี้มีชื่อเกมว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Atom Hi-N นะครับผมฮะวันนี้ อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนมาเล่นเกมนั้นมีชื่อเกมว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมพาไปดูสมาชิกก่อนเลยกูเจ็บปวดจังวะโอ้ก่อนอื่นนะสวัสดีครับสวัสดีพี่ชินะ
สวัสดีครับคุณตั้ม
นี่คือพี่ที่เขาจะมาร่วมเล่นเกมกับผมนะฮะ พี่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่การงานโอเคไหม
โอเคครับแต่ยังมึนๆเนาะไม่รู้มาทำอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกอะไรสักอย่างมาทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้นะ
เลิกเจ้าชู้ยังครับพี่
เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย
ได้นอนยังเนี่ย
ฮะ
ได้นอนยัง
สามชั่วโมง
เอาสามชั่วโมงเล่นไหวไหม
ฮะไม่ไหวเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออพี่รู้ไหมว่าเกมนี้ชนะแล้วได้อะไร
เออ ฮะ
ผมมีเงินรางวัลให้
โอ้โหพูดเยอะแน่รวยแน่เลยกูวันนี้
เอ อแต่ผู้แพ้รู้เรื่องนะผู้แพ้รู้เรื่องนะเดี๋ยวคนต่อไปครับขออนุญาตพี่บูฮะพี่บู
เออ รวยรวย
สวัสดีครับพี่บู วันนี้เป็นไงบ้างพี่มาเล่นเกมวันนี้
ก็ตั้งใจครับวันนี้ต้องชนะแน่นอนคว้าเงินรางวัลครับผม
ต้องชนะแน่นอน นี่ล่าเงินรางวัลด้วย ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่การงานโอเคเนาะ
การงานก็ดีครับแต่การเงินขาดครับ
การเงินขาด
ใช่ครับก็เลย
ตอนนี้ก็เอา
ครับต้องมาเล่นเกมนี่แหละครับหาเงินครับผม
เอามาเล่นเกมนะ
ครับผม
เดี๋ยวคนต่อไปคนนี้ฮะคือพี่ชายของผมเองนั้นนั่นก็อยู่ไหนวะ
อยู่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
ลีโอครับลีโอใช่ครับผม
ชื่อพี่ลีโอ นี่ก็แสดงกับผมบ่อยนะ
อืมโดนบังคับโดนบังคับ
พี่เป็นชาย เป็นชายแท้ไหม
ใช่
ชายแท้นะ
อย่าดิลูกอยู่
สมมุติว่าผมเป็นลูกค้าพี่พี่พี่ขอทิปผมไงทำให้ดูหน่อย
สองสอง
สองดื่มเหรอ
สองร้อย อย่างนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมมันเป็นอีก
ใช่เลย นะ
step หนึ่ง
อ่าวันนี้พร้อมไหม
วันนี้พร้อมตลอดเลยดู
นี่
โอ้โหไงธรรมดา
ไหวนะพี่วันนี้เนาะ
ไหวครับผม
แต่อายุอะไรไม่ไม่ใช่อุปสรรค
ไม่ไหวไม่ไหวทุย
นี่ล่าสุดเพิ่งวันเกิดพี่เข้ามานะครับก็อายุก็ตอนไหนห้าสิบเท่าไหร่พี่
ใช่ครับผม ห้าสิบหกสัก กูก็ไหลไปด้วย
โอเคยังไงเดี๋ยวไปดูครับว่าเกมนี้จะมันแค่ไหนครับ let's go ครับวันนี้เราก็มาถึงสถานที่แล้วนะนี่ก็คือเวทีมวยด้านหลังผมนะก่อนอื่นนะขอขอบคุณสถานที่ครับฟิตเวย์ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะที่เอื้ออำนวยให้ผมมาถ่ายทำในวันนี้นะเหนื่อยเมื่อกี้กูขับรถมาอย่างเหนื่อยนะแต่คนวิ่งเหนื่อยกว่านั่นเองนะกติกามีอยู่ว่าก่อนอื่นนะเป่ายิงฉุบมันก่อนเลือกทีมมันก่อนใครชนะ ได้เลือกคนก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าใครชนะและเราจะเลือกใครกติกาที่สองนะครับเริ่มทำการเล่นเลยเอามือไพล่หลังฮะแล้วก็ชนกันไม่มีอะไรเดี๋ยวมาดูกันว่าใครอายุมากอายุน้อยจะไหวเปล่าใช่ไหมพี่
Okay. เน้นจังเลยนะมึงเนี่ย
ใครล้มก็เป็นผู้แพ้นะนะอ่ะพี่ลีเป็นไงบ้างไหวไหม
อุ้ยสบายสบาย
เหรอ
นอนละสบายสบายเออยังไม่ได้เล่นเลยง่วงซะละ
เออ นี่พี่ชิดก็อายุตัวนี้ก็เท่าไหร่พี่สี่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบเจ็ดเหรอ
ยี่สิบเจ็ดแล้วแต่
สบายแล้วกูชนกันชนกันใช่ไหม
นะ อ่ะ อ่า
สบายแล้ว
มือใบหลังเอามือทำมือหลุดเนี่ย
เออ
ฮะ
คือแพ้นะ
สบายแล้วกูดูตัวดูตัวด้วย
เอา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 ส่วนไหนชนส่วนไหนชน
ฮะเอาส่วนส่วนจากตัวนี้ปะล่ะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวฟันดาบกันช่องเช
เบาเบาเบาณเดชน์ณเดชน์
อ่า นะเดี๋ยวมาป่าให้ชุบกันก่อนเลยเอาผู้ชนะก่อนเอาทั้งหมดนะผู้ชนะคนเดียวนะ
อ่ะ
อ่า
นี่นะจังหวะนี้นะหนึ่งสองสามค้อนกระดาษกรรไกร
โอเค โอเค
อ่ะ
เคยเล่นไหมเนี่ย
ได้ครับ
ลองดู
ไหวเปล่า
ไม่ต้องลองดูลองเล่นลองเล่น
โอ้โหสบาย
ลองเลยลองเลย
ลองเล่นลองเล่น
ดูมือด้วย
เข้ามากับเราเนี่ย
รอเงินรางวัลอยู่
น่าจะใช่คนนี้
ไม่ผมมาชิงเงินรางวัล
หน้าคุ้นๆมาล่าตังอย่างเดียวเลยเหรอโอ้โหเด็กคนนี้
มีเงินรางวัลเดี๋ยวแบบจุกๆเลยฮะเงิน
งานดี
อ่ามามามา
รางวัลนะ
รวย
มามา
เอายัง
เอาสิใจร้อนแล้วครับเนี่ยผมรีบ
มา
มา
เป่าไป
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พี่ชิดอะไร
อะไร
เอ้า
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไม่รู้จักไฟแช็กเหรอ
มีที่ไหนเลยพี่ชิด
ค้อนกรรไกรกระดาษ
เอาอีกทีอีกทีอีกที
โอ้ เอาใหม่อ่ะ
ไปครับ
เอาชนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
A few moments later.
หนึ่งสองสามเอาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะพี่ชีกับพี่ลีเป่าก่อน
เอาชนะเหรอ
ชนะชนะ
อันนี้คู่กันเลยไหมหรือยังไงอ๋อ
ไม่พี่ใครใครชนะในเลือกก่อนเลย
อ่ามา
เลือกก่อนแล้วคนที่เหลือก็เป็นทีมนั้นไปเลย
มา
โอเค
มามามา
ผมเตือนพี่ไม่ก่อนเลยนะ
มามือสั่นเลยนะมือสั่นเลยมามา
โอ้โห เอาเลยพี่
มาเด้อลมแรงลมแรงมีรางมีรางมีราง
เอายังเอายังนับหนึ่งถึงร้อย
โอ้ยนั่นแหละต้องยืนก่อนสักห้าสิบก็ค่อยเริ่ม
โอ้
นับก่อนห้าสิบ
เฮ้ยขนลุกลมเย็น
A few moments later.
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เออ
เฮ้
เอาเลือกใครเอาเอาเลือกใคร
ย
ถ้ายากยังแพ้
เออผมว่า
ขนาดตัวไม่สำคัญพี่ชิด
ไม่สำคัญใช่ไหม
ใช่อยู่ที่ทัศนคติ
ใหญ่แต่ตัวอย่างอื่น
ใช่ใช่พี่ชิด
นี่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 ชม
โอเค ผมทีมพี่ชิดครับทีมเดียวกับพี่ชิด
อวยอวยสายอวยสายอวยตรงนี้นะ
เอ อเนี้เลย
ใหญ่แต่กล้ามใหญ่แต่กล้าม
หมดทางเลือกหมดทางเลือกแต่เลือกตัวดี
อ่า
เออ อย่างน้อยอายุเยอะแต่ก็ประสบการณ์เยอะครับผม
โอ้โห
ใช่ครับผม
นะพี่ลีครับ
เหมือนชมเลยว่ะ
เอายังพร้อมยังประชุมก่อนประชุมก่อน
ใช่
ไม่ต้องมีแผนแล้วแล้วใหญ่ใหญ่แต่กล้าม
เราเขาเขาชนเดี๋ยวเราโดดหลบเขาตัวใหญ่เราโดดหลบเราโดดหลบซ้ายขวาซ้ายขวา
ใหญ่แต่กล้ามเราเรามีอะไรอะรู พ่อเราให้มาเยอะ
ใช่ใช่พี่เราใหญ่ช่วงล่างเราค่อนข้างจะแน่น
ไม่ต้องคุยเยอะเรา
สู้ได้ ใช่พี่
ใหญ่แต่กล้าม
อย่างนี้เราไม่ต้องชน
เจอเนี่ยเห็นกล้ามๆใหญ่ๆอย่างนี้นะ
ใช่ใช่พี่เราแค่เดินเฉียวๆเฉียดๆเนี้ยก็น่าจะล้มแล้วแหละ
นี่นี่ เดือนปีที่แล้วเห็นกล้ามใหญ่อย่างนี้ขึ้นบนเวทีเจอสายไฟเจอแมลงสาบแล้ว
ใช่แน่นอนอย่างนี้ใช่แน่แน่ ใช่แน่แน่
ใช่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 
ใช่
เรียกว่าเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ใช่ เออ
ไอ้พวกนั้นกระดูกมันไม่เกี่ยวหรอกมันเกี่ยวที่มาตรฐานการชั่ง
เฮ้ยถูกต้อง
อย่าไปสนใจเลย
โอ้ของพี่ลีใหญ่อยู่แล้ว
แขนเหรอ
ขา ใช่ไหมผมลงก่อนไหม
ไปเลย
ให้ผมลงก่อนนะ
ใช่ลงก่อน
อันนี้เอาให้เด็กมันดู
เอาเอาชนะสองคนเลยกูจะไม่ต้องเผื่อแรงไว้ เสร็จกูละงานเนี้ย
เริ่มยัง
ไอ้ปู
นี่เราชนะรอบเนี้ยผมมั่นใจมากผมตั้งใจ
ความ ความหวังหมู่บ้านเลยนะเว้ย
เงินเงินรางวัล
โชว์ให้เด็กกล้ามใหญ่ๆมันดูเลย
โอ้โหสบายพี่ล้มล้มสบาย
เห็นไหมอีกอีกคนอีกไหมลุงลุง
ลุงโอ้ยพี่อย่างนี้อายุเราใช่
เอาเลี้ยวแรงไหนมาโอ้ยเยี่ยวข้ามกำแพงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อายุเขาผ่านมาไกลแล้วใช่เดี๋ยวผมนั่นเองจัดการเองพี่สองคนเลยไปนะขึ้นเวทีก่อนขึ้นเวทีรอเลย
สู้ เฮ้ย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 
หืมฟิตจัดอะบอกเลย ท่าไหนท่านี้เหรอ
โอ้โหไม่เสียแรงตัวแทนหมู่บ้าน โอ้ย
ไม่ชินไม่ชินไม่ชินเอาใหม่
แม่งเอ้ยหักหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไม่รอเลยเดี๋ยวไม่รอ
เกมนี้มัน เฮ้ย
พี่ โอ้ยไอ้นี่แมนแมนแมน
เออเอออ๋อ
นี่เราจะไปชนกับก้างเหรอมีแต่ก้างๆนั่นเลย
โอ้ยปล่อยให้เขาทำตัวเองไป
เราต้องให้เขารู้ว่ารอยสักเราเนี่ยมีประโยชน์นะสักอะไรมาเนี่ยเลอะเทอะมากเลย
นะ ศักดิ์ศรี
มึงสักสีอะ
ใช่ครับเนี่ยสีขัดสีขาวสีแดงสีเหลืองก็มีหมด
อืมสักทำไมอะพี่มันเลอะเทอะ
เรื่องของพี่ครับ
เอายังเหรอพี่
นี่สาระไม่มีเลยขึ้นไปเลยขึ้นพร้อมสู้เลยลุย
เอ๊ะ ฮะ เฮ้ยไหม
ลุยลุยลุยเลยลุยลุยขึ้นไปเลยมึงลุยขึ้นไปเออลุยขึ้นไปเลยสิมึงลุยขึ้นไปเออเออ เออโอ้ยตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยชนะตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยสู้ๆ ระวังพื้นเข้ามา
ฟิตแบบเป็นฟิต
เอ้ยโอ้
โอ้โห
มิดมันแข็ง
โหลิ้นชาด้วย
ดูดูตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้านดู
เอายัง
เฮ้ย
เอายัง
สู้สู้สู้
พี่รอรับเงินรางวัลกลับบ้านพี่
เพื่อหมู่บ้านของเรา
เอาเชียร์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 เสร็จกูละงานเนี้ย
เพื่อลูกเมียครับไปครับพี่
เริ่ม เริ่มไปได้เฮียเริ่มไปได้แล้วโอ้โหรอตั้งนาน
มาสิมาสิ มาสิ มาสิ
เออเออเอ้ยมันจัดไปดิ
ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนตัวแทนเฮ้ย
เอ้ย เอ้
เฮ้ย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 
ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยอย่าไปกลัวรอยสักอย่าไปกลัวรอยสักเฮ้ย
พี่คิดดูผมไปฝึกมา
ฝนเริ่มตกแล้วมันออกไปเดี๋ยวมันดังไอ้มันทะลอกแล้วนะ
พี่คิด ผมติ้ง
ไอ้ไอ้นี่ก็วางเลย ต้องเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ย
ไปเยอะ
เฮ้
ไปเยอะ
ย
ไปเยอะ บอกเยอะ
เพื่อลูกเพื่อเมีย เพื่อสามีที่รอที่บ้าน
โหพี่ นี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่จะตัวพี่ใหญ่จะตัวใหญ่จะตัว
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหโอ้โหไม่คิดหนีไปทาง
สกัดขาแม่
เออเออ
เฮ้ย
ลูกเอ้ยสกัดขาแม่งเลย
เมีย กัดหูกัดหูลูกเมีย
โอ้กัดหูต่อ
ลูกเมีย เฮ้ย
กัดขากัดขาสู้ๆไปเอ้ยสู้ๆเอ้ย
เฮ้ย สู้ดิลูกหิวข้าวแล้วเนี่ย
อุ้ยเฮียชนะกันสักทีดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
ผมไม่ไหวแล้วปวดขา
โอ้มึงแกล้งแกล้งล้ม
อันนี้ต่อให้รอบนึง
อ๋อต่อให้
ต่อก่อน
อ่าพิชิต ไม่ถามสุขภาพกูสักคำเลย
มึงป่วยขนาดนี้
งงเป็นไก่ตาแตกเลย เจอกูแน่ เฮ้ย
อย่าไปยอมพี่
เฮ้ย เฮ้ย
เขาเถียงถกเถียงอะไรกันวะ
เออผมได้ดีดทีเดียวเนี่ยตายแล้ว
โอ้
แม่งจริงอายุก็เยอะนะพี่แบบหนักผมก็หนัก
มึงด่ากูปะเนี่ย
ไม่ได้ถามแต่ผู้ต่อสู้
เอาเอาเลยนะมาเออเออ เออ เอออุ้ยเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ หาเหตุผาปูนวะเนี่ย ระวังระวังโอ้โอ้เหี้ยแพ้เลยเหรอมึงเหรอยังเหรอมึงมึงชนแล้วล้มเอง มึงสู้กับใครสู้กับวิญญาณอยู่ปะเนี่ย เขาอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่มึงสู้กับใครเนี่ย สิ่งลี้ลับอยู่แล้วนะ เหี้ยเอ้ยสาธุเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมามามาไอ้ทีนี้ตาลายเนี่ยเอออย่าอย่าโอ้ยเหี้ยไปทางอื่นเดี๋ยวกูตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้ว เอ้ยแตกแล้วแตก แตกแล้ว
พี่ลีเดี๋ยวพี่ลีสู้มันเลยนะ
กูอยู่นี่
ไหวนะ
ธรรมดาก็บอกแล้วเรื่องพวกนี้ธรรมดา
กระดูกกระดูกยังใช้ได้อยู่นะ
โอ้ยยังก๊อบแก๊บนิดนึง
ลุยนะพี่
มาสู้
ไอไฟ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
ดูลีลา
หางโค้งหางขา เตรียมโทรศัพท์โทรหารถโรงพยาบาลเลยไหม
ใช่พี่เดี๋ยวผมเรียกเรียก ambulance รอไปเลยเผื่อ
เฮ้ยเอาเลย
ทีนี้ตู้เขาอายุตัวเลขพี่เฮ้ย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 โอ้ยเอาดิ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กำลัง
ห้า
ไปพี่
สี่
ท่าทาง
สาม สอง สาม
มา
สี่ ห้า
มันนับถึงไหนเดี๋ยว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 นับขึ้นนับลง
เอาไป
ถีบกรรมการนี่ป่ะเนี่ย
เอาไป เอานะสามสองหนึ่งไป
ไปไปพี่ชิดไป
ณเดชน์สู้
นี่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเออ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
มาดิ
เอาดิ เอาดิไป
ปัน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 
โอ้ย
ปัน
โอ้ย
เฮ้ย
คนดูได้อะไรวะเนี่ย
เกมยากเลยเว้ยเป็นเสมือนแล้ว
หยองพี่ใช่
เหมือนเหมือนกูดูกูเหมือนกูดูมาดูคนแก่เตะปี๊บอ่ะ
มา เอาให้จบวันนี้เลยไปไหนแล้วเนี่ย
ไปดิ ไปดิ
ลี
นึกถึงเมียบ้างนึกถึงเมียบ้าง
พี่ลี พี่ลีพี่ยอมแพ้เถอะผมพอลูก
เมียใครวะ
ไอเมียพี่ก็นึกถึงเมียบ้าง
อ๋อ
กินข้าวนะ
ไม่ใช่เมียคนอื่น
ฮะ
มา
เจ้าของโรงแรม
พี่ชิดอย่าไปฟัง
แบบนี้
มา
พี่ชิดอย่าไปฟังพี่
พี่เราไปด้วยกันนะ
พี่ชิดพี่ชิดอย่าไปฟังพี่เงินรางวัลผมใช่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
เราเป็นทีมกันพี่
ไม่ก็ให้เล่นใหญ่เฉยๆเล่นใหญ่แล้วยศยศชูทิน
พี่ชิดอย่าไปคุยกับเขา โอ้ยทำไร
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อ่าอันเมื่อกี้
พี่ จากความในใจเลยนะ ไปเปิดโรงแรม ถ้าพี่จะเจ้าหัวขนาดนี้ไปเปิดโรงแรมด้วยกัน
ตรงเป็นไก่ตาแตกเลย
ขอเวลาอีกสามสิบวิพอสามสิบวิจับผู้แพ้แล้วสามสองหนึ่งไป ไปดิ
ไม่ไหวแล้ว
เออโอ้โห
เฮ้ยพี่ เออโอ้โห กัดขาโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
พี่ชิดโอ้โห
โอ้
เฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
แพ้เพราะความเหนื่อย แพ้
ณเดชน์หมด
ไม่เกี่ยวกระดูก
สุดท้ายแล้วเนี่ยอายุก็เป็นเพียงตัวเลขนะครับ
ใช่ เพราะเราอาจจะเหนื่อยแต่เราแรงยังมี
คนแก่ก็สามารถเตะปี๊บ
แรงพี่พี่พูดเลยพี่ยังมีแรงอยู่เลยเนี่ย
มาครับผมวันนี้เราก็ได้ผู้แพ้ผู้ชนะแล้ว ซึ่งวันนี้ฮะผู้ชนะก็คือ นี่ครับเตะปี๊บชนะเฮ้ยไม่ใช่อะไรมวยปั้มชนะแล้วนะตอนนี้เรา ผมจะมอบเงินรางวัลให้กับพี่เขาเป็นจำนวนเงิน จำนวนเงิน
ห้าบาท
ห้าฮะ
เท่าไหร่ห้าบาท
ห้าสิบบาทให้เขาเลยครับเปิดรายการในการมาแข่งขัน
โอ้
รวยกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โห
พี่เขามาจากฝั่งธนเลยนะมาทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าบทลงโทษคืออะไรไปดูกันเลยไหม พร้อมที่จะเจอหรือยังครับพี่ ฮะ บอกแล้วว่าพี่สู้คนแก่ไม่ได้
มีบทลงโทษด้วยเหรอครับ มีบทลงโทษ
คนแก่เขามีประสบการณ์มากกว่า ใช่ไหมล่ะนี่เขามีประสบการณ์มากกว่า
เขาเรียกว่าเหลี่ยมเหลี่ยม
เออเขาดูดทุกวัน
ดูดอะไรอ่ะ
ดูดกัน ดูดกันอะไร
กันเอง
นั่นเอง
ไปได้
ดูดตลอดอืม
เอาสิทำโทษเลยรีบๆกูจะดู
ไปยังไปยังไปทำโทษกันเลย let's go แพ้ผู้แพ้พี่ลี
เต้นสิครับรออะไรล่ะ
เอาไหม สาม
เอออันนี้ฝน
สอง
หนึ่ง
let's go
เริ่ม หน่อยมังกี้มังกี้มังกี้
เป็นไงกันบ้างครับสนุกไหมฮะ
ครับ
สนุกไหมฮะเออเป็นไงบ้างครับมันไหมฮะมันไหม
สำหรับคลิปนี้
ว่าแล้วไม่บอกมันจะคำให้กูมาทำไม
มันไหมฮะ
ครับ
มันไหมฮะ
มันก็ได้
ทุกเม็ดเขาเรียกว่าทุกเม็ด
เออธรรมดาคนแพ้
เออ
คนแพ้ก็ต้องอย่างนี้ฮะ
อ่า
ทำไมเราต้องมาเต้นแบบนี้พี่ชิด
ไม่เหนื่อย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 
หยุดไม่ได้แล้ว
ทำไมครับเนี่ย
โอเคเอาเป็นว่าช่วงท้ายคลิปนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องรายการ Atom Hi-N ด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ